มา ฮัลโหลนะครับ ก็มาเจอกับช่อง หนึ่ง สอง สาม F F I Z อีกเช่นเคยนะครับอ่าวันนี้เราก็อยู่กับเกม Free Fire นะครับ อืมนี่เพื่อนผมนี่เพื่อนผม เพื่อนผมสองคน คนนี้ชื่อว่า S S R เป็นคนลาว ส่วนคนนี้ นี่ตัวผู้หญิงเนี่ย ชื่อว่า อาร์ วัน บวกกันอย่างเมามันเอายังไม่ได้ตีกระบองเลยนะ ไหนไหนอัดตัว ตัวคืนอัดตัวกลับตายเลยเนาะ ไม่นับนะ หัวแตก อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เพื่อนผมนะครับ ไม่นับ แม่คนนี้ S S R เหรอ S S R อยู่ในวันพันแมนเหรอ เอ้า อัดตัว ไม่เป็นไรครับ อืม อ่า โอ้โห เพื่อน โอ้ อาวันได้ เอ่อ เพื่อนผมที่ชื่อว่าอาวันได้หนึ่งหัวละ เพื่อนผมก็ได้หนึ่งหัว ผมยังไม่ได้กี่หัวเลย ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น หนึ่งหัว อาวันมา ดอก ดอกนี้ สเต็ป สเต็ปลูกตู เดินนำน้ำบุกสภา ใจเย็นเพื่อน ยิงหัวไปคนหนึ่งขี้เสือก อ่า ได้คนละหนึ่งหัวแล้วตอนนี้ เอ้า เอ้า คนนี้ คนนี้ขี้เสือกนะ คนนี้ เอาเพื่อนผม เพื่อนผม เต้นแล้วยิง เต้นแล้วยิง คนนี้ขี้เสือกมาก อืม เพื่อนผมตายอยู่ตรงนั้น ออกมา มา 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 พี อาร์ วัน เอาเฮ้ย ค้างเหรอ ค้าง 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 ได้คนละเท่าไหร่วะ คนละสองหัว เออ คนละสองหัวละ ตอนนี้ เพื่อน เพื่อนอีกสองคนได้คนละคู่ละหนึ่งหัว แต่ผมยิงเขาได้ละสองหัวละ คู่ละสองหัวแล้วตอนนี้ เอาคนนี้ขี้เสือก คนนี้ขี้เสือก อืม ยิงรัวๆเลยนะเพื่อน เอาเอ้ยใจเย็นเพื่อน เอาไปหัวแตกข้างหลัง ไม่ได้หัวแตกตรงนี้เพื่อนผมอัดตัว จริงอยู่ว่าเพื่อนผมแรงซิเวอร์แต่สเต็ปเนี่ยได้ อีกคนนึงไม่ใช่ อีกคนนึงขี้เสือก โอเค โอเค มามามา พี่อาวัน พี่องค์พี่อาวัน หัวแตก เออ แตกหนึ่ง เอ้ย คนนี้ขี้เสือก คนนี้ขี้เสือกมากเกินไป เข้าใจไหมคนจะทำ YouTube แหมนะแหมเพื่ พื่อนผม เพื่อนผมเนี่ยโอ้ยโอ้ยเจ็บนะเจ็บนะหัวแตก คนละสาม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ายิงคนนี้ก็คนละสามหัวมาเพื่อนผมอ่าผมยิงเพื่อนผมคนละสามหัวเพื่อนผมยิงคนละหนึ่งหัวยิงผมเนี่ย อาวันอาวัน นี่พี่อาวันเนี่ย ฮะ อืม นิ่ง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ๋อรู้ละ สงสัยแม่เรียกไปทำงานอ้อทำงานเสร็จแล้วเหรอ อ่า มามาก็มาดิครับ ก็มาดิก็มาดิโอ้ยโอ้ยเพื่อน อ้าวเพื่อนผมได้หัว อาวันนี่อาวันคนนี้แรงไดมอนด์นะ ที่ผมเอ่อสอน step นี้กับเขาเนี่ย นั่งแล้วก็ยิง สอน step นะ ผมสอน step เขา เขาก็เลยใช้ step นี้ ตลอดเลย แหม่ แหม่คนนี้คนนี้ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆคนนี้ เอาเพื่อนผมคนนี้ เพื่อนผมคนนี้เอาไปล็อกข้างหลังไปล็อกข้างหลังเอาหัวแตกไปหนึ่งที เอาคนนี้คนนี้ไม่เกี่ยวอัดตัวได้เอา ผมยิงเพื่อนผมคนละสี่หัวแล้วนะ อืม มาดิ มาดิ อืมเพื่อนคนที่ชื่อว่า เอส เอส อาร์ ยิงผมได้แค่หนึ่งหัวแต่คนที่ชื่อว่าเอ่อ อาร์ วัน ยิงผมได้สองหัว อืม ถ้าใครชนะคือผมจะจัดอันดับครับว่าใครจะชนะเอ้ยเพื่อนผมเพื่อนผมเออต่อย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 มันต่อยมันโอเคโอเคโอเค เอามันออกจากสนามก่อน อัดตัวได้อัดตัวได้ อ้าวพี่อาวันอัดตัวเนี่ย พี่อาวันอัดตัว ไม่นับไม่นับ แหมคนคนนี้ แหมโดดไม่ถึก โดดไม่ถูกจังหวะนะ อ่ะ พี่อาวัน เลย เอาพี่อาวันเปิดโคโน่ นี่โคโน่ก็มาดิ โอ้ใจเย็นใจเย็นอ่าเพื่อนเพื่อนผมอ่ามามาเอ็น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 เอาเอาเพื่อนผมอัดตัวไม่นับคนนี้ แหม ถ้าผมยิงหัวสองคนเนี้ยได้หนึ่งหัวแปลว่าผมจะชนะเลยเออ อืมเฮ้ยก็มาดิ เอ้าเพื่อนผมตาย แหมคนนี้ขี้เสือกหรือเปล่าเนี่ยเอ้าไม่ใช่ไม่ใช่คนอื่นอาวันพี่อาวัน พี่อาวันอยู่ในวันพันแมนโอ้ยคนละเรื่อง อืมอยู่ไหนวะ อยู่ไหนก็เอ่ย แหม เอ้า โอเค พี่อาวันได้ผมสามหัวละตอนนี้ แปลว่าผู้ได้เอ่อล่างสุดคนที่ได้คะแนนน้อยสุดก็เป็น เอส เอส อาร์ เพื่อนผม เป็นคนลาว หัวแตก เฮ้ย ผมชนะเขาแล้ว ผมชนะเขาแล้ว ชนะอ่า เอส เอส อาร์ เหลือแต่พี่อาวัน เฮ้ย ชนะแล้ว เอาคนนี้ ก็บอกว่าชนะแล้วไง ก็บอกว่าชนะแล้วไง เพิ่มเติมอีกหนึ่งหัว โอเค เดี๋ยวผมจะพูดกับพวกเขาก่อนนะ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมพูดกับพวกเขาเสร็จแล้วนะ เอ้า โอเค ยิงพี่อาวันได้คนละหกหัว เดี๋ยวผมขอคุยกับพวกเขาก่อนนะ เฮ้ย จะยิงผมทำไมเนี่ย เอส เอส อาร์ จบแล้ว มันจบแล้ว โอเค เดี๋ยวผมพูด โอเคครับ ก็คุยกับ เอ่อ สองคนนี้เสร็จแล้วนะ คนที่ได้อันดับหนึ่งก็เป็นผมเอง เย้ อาจจะ อ๋อ ก็คิดว่าอาวันยิงเพื่อนผม คนที่ได้อันดับสองก็คืออาวัน เย้ อาวัน คนที่ได้อันดับสามก็คือ เอส เอส อาร์ เพื่อนผมเอง เย้ โอเค คลิปนี้ก็จบไปแล้วครับ ถ้าใครอยากดูอีกก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ ก็ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ไปละ